สวัสดีค่ะ วันนี้เพิ่งจะพาทุกคนค่ะ มาพบกับมินิที่มีสีคลาสสิกมากๆนะคะ นั่นก็คือตัว MINI Countryman Cooper S ตัวนี้จะเป็นสีแดงหลังคาสีขาวนั่นเองค่ะ ในราคา 2,299,000 บาทนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นรองท็อปนะเดี๋ยวเฟื่องจะพามาดูว่าในรุ่นตัวนี้นะคะมีอะไรบ้างค่ะ แล้วก็มีออปชันอะไรเป็นพิเศษทั้งภายในแล้วก็ภายนอกด้วย เดี๋ยวเฟื่องพาไปชมภายในและภายนอกกันดีกว่านะคะ เริ่มจากตัวภายนอก สีก็จะเป็นสีแดงหลังคาสีขาว ซึ่งสีนี้เป็นสีคลาสสิกมากค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ว่าจะเป็นมินิคันเล็กที่เราลงแข่งในสนามแข่งนะคะ ก็จะเป็นสีแดงหลังคาสีขาวคาดสีขาวนั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้เราปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นมาสู่ในรุ่นของตัว Countryman นะคะ แต่เราก็ยังคงความคลาสสิกในเรื่องของสีไว้ นั่นก็คือสีแดงหลังคาสีขาวนั่นเอง Countryman Cooper S รุ่นนี้ตานะคะ ทุกอย่างเลยไฟก็จะเป็นไฟ LED Daylight เต็มวงค่ะ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นแบบรวงผึ้งมีไฟตัดหมอกด้วยค่ะ ล้อเป็นล้อขอบ 18 นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัว Countryman ตัวรองนะคะ จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วย ถัดมาฝาครอบกระจกค่ะ ก็จะมีความเหลี่ยมเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะ เป็นสีขาวนะคะ ไปพร้อมกับสีหลังคา แล้วก็สีสติกเกอร์คาดด้านหน้า รุ่นนี้จะมีไฟ Welcome Light นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย เวลาที่เราปลดล็อกรถไฟตัวมินินะคะ ก็จะส่องสว่างลงที่พื้น Countryman Cooper S รุ่นนี้นะคะ ไฟก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม แนวตั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัว Cooper S ตรงนี้ท่อจะเป็นท่อคู่ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะคะ 192 แรงม้านั่นเองค่ะ ตัวนี้จะมีระบบเตะเปิดแล้วก็ระบบเตะปิดด้วยนี่ค่ะ เปิดปิดแบบไฟฟ้าพื้นที่ด้านหลังนะคะ จะใช้งานค่อนข้างเยอะค่ะ เป็นพื้นที่ 2 ชั้น ไม่มียางอะไหล่เพราะว่ามินิเป็นยางรันแฟตแล้วก็มีนี่ด้วยเป็นปิกนิกสามารถนั่งได้เอาไว้นั่งชิลๆนะคะ แล้วก็พับเก็บก็ง่ายๆเลย ตัวนี้เปิดปิดแบบไฟฟ้าปิดจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้ระบบเตะปิดก็ได้นะคะ แต่ว่ากุญแจต้องอยู่ใกล้ๆถ้าจะใช้ระบบเตะปิด เดี๋ยวเฟื่องพาทุกคนไปดูภายในดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างในส่วนของตัว Cooper S คันนี้ค่ะ เกียร์นะคะจะเป็นหัวเกียร์แบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ Dual Clutch 7 Speed ค่ะ เกียร์นะคะสามารถที่จะใช้ได้ทั้งแบบ manual ก็ได้ หรือว่าจะเป็นออโต้ก็ได้เราจะใช้ manual นะคะ เราสามารถที่จะ shift เกียร์ที่หัวเกียร์ได้เลย แล้วก็รุ่นนี้มีในส่วนของตัวโหมดการขับขี่ค่ะ จะเป็นโหมดสปอร์ตโหมด Green โหมด Mid แล้วแต่การขับขี่ของเราเลย แล้วก็ตัวนี้จะมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติว่าจะเป็นจอดแบบเทียบข้างนั่นเองค่ะ จะไม่ได้เป็นจอดแบบ เข้าซองนะคะ เบรกมือจะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้า แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ นี่นะคะ หน้าจอจะอยู่ที่ 6.5 ในรุ่นนี้ก็จะมีเมนูทั้งหมดเลยจะเพิ่มเป็นตัว map ให้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว My Mini นะคะ My Mini ก็จะคล้ายๆกับว่าเป็นคู่มือ status รถอะไรต่างๆ ในรุ่นนี้มาพร้อมกับตัว Mini App ตัว Mini Connected นะเนี่ยค่ะทำงานพร้อมกับแอปพลิเคชันในมือถือของเรา รุ่นนี้น่ารักตรงที่ว่ามี Apple CarPlay มาให้เราด้วยแหละค่ะทุกคน นี่นะคะก็จะมี Apple CarPlay มาให้เราด้วย เราสามารถที่จะใช้ Apple CarPlay ได้โดยที่ไม่ต้องใช้สายก็เชื่อมแบบบลูทูธได้เลยค่ะไฟ Ambient Light นะคะจะมีทั้งหมด 12 สีสามารถเปลี่ยนได้ตามใจเราเลยนะ แอร์ก็จะแยกคนนั่งและคนขับแต่ตัวพัดลมแอร์ค่ะ ก็จะใช้เป็นตัวเดียว ใครที่อยากจะทดลองขับ หรือว่าจะแวะเข้ามาชมรถที่โชว์รูมสามารถที่จะโทรนัดหมายเฟื่องเข้ามาก่อนได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันก่อนก็ได้ค่ะ ว่ารุ่นนี้มีอะไรบ้างตารางผ่อนยังไง ส่วนในเรื่องของรายละเอียดแคมเปญสามารถที่จะทักไลน์เข้ามาสอบถามเฟื่องก่อนได้ว่ามีแคมเปญอะไรบ้าง วันนี้ขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เฟื่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ